สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สองบริษัทนะครับ บริษัทแรกบริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สอง บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ เงินดาวน์จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รถคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ รับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ คันนี้จะได้ของแต่งจะมีชิลนะครับ มีกระจกนะครับ มีท้ายสั้นนะครับ มีตูดมด แล้วก็มีท่อไดโวนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบสูงลงมาเบารถไม่มีดับนะครับ สำหรับใครที่สนใจสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ รหัสติดต่อสำหรับคันนี้นะครับ รหัส ยี่สิบ นะครับ รหัส ยี่สิบ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ